106 1. บุคคลผู้มีธรรมลามกเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ละถึง เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม บุคคลนี้เรียกว่าผู้มีธรรมลามก 2. บุคคลผู้มีธรรมลามกยิ่งกว่าบุคคลผู้มีธรรมลามกเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองฆ่าสัตว์ด้วย ชักชวนผู้อื่นให้ฆ่าสัตว์ด้วย ตนเองลักทรัพย์ด้วย ชักชวนผู้อื่นให้ลักทรัพย์ด้วย ละถึง ตนเองเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมด้วย ชักชวนผู้อื่นให้เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมด้วย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีธรรมลามก ยิ่งกว่าบุคคลผู้มีธรรมลามก 3. บุคคลผู้มีธรรมงามเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ ละถึง มีความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีธรรมงาม 4. บุคคลผู้มีธรรมงามยิ่งกว่าบุคคลผู้มีธรรมงามเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ด้วย ชักชวนผู้อื่นให้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ด้วย ละถึง ตนเองเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมด้วย ชักชวนผู้อื่นให้เห็นชอบตามทำนองคลองธรรมด้วย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีธรรมงามยิ่งกว่าบุคคลผู้มีธรรมงาม 107 1. บุคคลผู้มีโทษเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมที่มีโทษ ประกอบด้วยวจีกรรมที่มีโทษ ประกอบด้วยมโนกรรมที่มีโทษ บุคคลนี้เรียกว่าผู้มีโทษ 2. บุคคลผู้มีโทษเป็นส่วนมากเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมที่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยกายกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนน้อย ประกอบด้วยวจีกรรมที่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยวจีกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนน้อย ประกอบด้วยมโนกรรมที่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยมโนกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนน้อย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีโทษเป็นส่วนมาก 3. บุคคลผู้มีโทษเป็นส่วนน้อยเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบด้วยกายกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยกายกรรมที่มีโทษเป็นส่วนน้อย ประกอบด้วยวจีกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยวจีกรรมที่มีโทษเป็นส่วนน้อย ประกอบด้วยมโนกรรมที่ไม่มีโทษเป็นส่วนมาก ประกอบด้วยมโนกรรมที่มีโทษเป็นส่วนน้อย บุคคลนี้เรียกว่าผู้มีโทษเป็นส่วนน้อย 4. บุคคลผู้ไม่มีโทษเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบด้วยกายกรรมที่หาโทษมิได้ ประกอบด้วยวจีกรรมที่หาโทษมิได้ ประกอบด้วยมโนกรรมที่หาโทษมิได้ บุคคลนี้เรียกว่าผู้ไม่มีโทษ